นี่คือไอเดียที่ทำให้คนหูหนวกนะครับได้ยินเสียงของภาพยนตร์ผ่านตัวอักษรเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับ โดยไอเดียนี้นะครับมีชื่อว่า Caption with Intention ครับเป็นแคมเปญที่จะเปลี่ยนซับไตเติลของภาพยนตร์เนี่ยให้มีความพิเศษมากขึ้น เพื่อทำให้ผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับสามารถรับชมภาพยนตร์ได้ผ่านซับไตเติลราวกับมีเสียงของตัวละครออกมาเลย โดยงานนี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่าง FCBChicago ครับหรือก็คือสมาคมผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินแห่งชิคาโกกับทาง r e k i s Entertainment โดยจุดเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับมาจากนักออกแบบคนหนึ่งครับของ FCBChicago เนี่ยที่เขามีปัญหาทางการได้ยิน ซึ่งเขานะครับเข้าใจประสบการณ์ในการเสพสื่อของคนที่มีสภาวะเดียวกับเขาเนี่ยเป็นอย่างดีครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาอยากทำให้คนที่มีสภาวะเดียวแบบเขานะครับได้รับชมภาพยนตร์อย่างมีอรรถรสมากขึ้นนั่นเอง พวกเขานะครับได้พัฒนาระบบของซับไตเติลแบบใหม่นะครับให้มีความสอดคล้องกับเสียงของตัวละครนั้นๆ โดยพวกเขาได้ทำการทดลองผ่านภาพยนตร์ชื่อดังทั้งหลายนะครับและสุดท้ายครับเขาก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ โดยการแยกเสียงของบรูซเวนแล้วก็แบทแมนออกมาได้ชัดเจนมากๆเลยทำให้ไอเดียนี้นะครับสามารถลดช่องว่างสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินและคนธรรมดานะครับในการเสพสื่อได้อย่างแท้จริงเลย